ไปเก็บตรงไหนมั่ง
เก็บห้องน้ำก็ได้เก็บตรงระเบียงก็ได้เก็บใต้เตียงก็ได้
เอ้ย แน่
เก็บบนโต๊ะก็ได้
ห้า หก
แรงแรงเฮ้ยเหรอ
ว่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงมึงพูดให้ชัดก่อนมึงพูดว่าอะไรมันเป็นแบบวันพีซเพราะว่าใส่หมวกฟางแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง
พูดอะไรวะ
งงผมเล่นมุกนะครับเนี่ย
Hello, darkness, my old friend.
อะไรเหรอ
กลิ่นตัวหอมมากเลยหนูและที่หนูทาเนี่ยมันคืออะไรอ่ะทำไมมันหอมขนาดเนี้ย
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
อยากรู้ไหมคะสาวนี่จับนุ่มมาก
อยาก
ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูเลยว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ในช่องของ iPAN CHANNEL สำหรับวันนี้เราก็มายึดช่องของ iPAN Channel แล้วนะคะ วันนี้อยู่กับ
ใช่ค่ะ
นัตตี้ค่ะ
ดีมค่ะ
ไม่ใช่จะบ้าหรอ พี่ๆเขาเป็นไอดอลของพวกเรานะคะวันนี้เรามีเพื่อนมาเพิ่มด้วยหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนี่คือเพื่อนของน็อตอีก2คนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใครคะ
โยค่ะ
เสียงไม่ดังมาจากบ้านเหรอ น็อตนะคะ ที่รู้จักกันนี้ก็คือ NorthNorthChannel อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ แล้วก็คนนี้ใครคะ
พลอยทรายค่ะ
พลอยทรายค่ะ เสียง2เสียง3เลย
สาม
สำหรับวันนี้เรามายึดช่อง iPAN Channel เพราะเราจะมาทำอะไรกันคะทุกคน
ใช่ค่ะ
คอนเทนต์วันนี้ของเราก็คือทายใจว่าแฟนของเราเนี่ยจะรู้ใจของเรามากแค่ไหน
ใช่
ไม่ได้แฟนของเราแฟนของเรา
ใช่ก็จบ
อ๋อแฟนของเราใช้คำว่าแฟนของเราก็คือ
ของเรา
รวบ3เลย เดี๋ยวถามโยงก่อนดีกว่าแฟนแบบรู้ใจขนาดไหน
อ่า
ก็รู้ใจแหละประมาณนึง
พลอยทรายอะ
เหมือนกัน
รู้หมด
รู้หมดเราชอบอะไรอะไรยังไงร
ไม่ชอบอะไรก็ต้องรู้หมดแต่
ู้หมด แล้วน็อตล่ะ
3 ปีที่ผ่านมาไม่เคยรู้ใจอะไรฉันเลยค่ะ ฉันก็คือชอบอันนั้นก็คิดว่าฉันชอบอันนี้ ฉันชอบกินขิงดองที่สุดในโลก นางโน้ตในโน้ตว่าฉันไม่กินขิง ฉันงงมาก สตรอเบอรี่ใส่โยเกิร์ตเขานี่จ้าพี่ซื้อสตรอเบอรี่ใส่โยเกิร์ต
อ่า
ฉันไม่กินโยเกิร์ตนะสตรอเบอรี่ นี่แหละคือความแบบรู้ใจของพี่แปนของเรานั่นเองสำหรับวันนี้เราก็อยากให้เขาแก้ตัวไง เราก็จะมาให้เขาเล่นเกมทายว่าสิ่งของต่างๆที่เราเตรียมมาเนี่ยเป็นของเพื่อนๆเป็นของน็อตเนี่ยพี่แปนเนี่ยจะรู้แล้วก็ทายถูกไหมว่าอันไหนเป็นของน็อต เดี๋ยวเรามาเปิดตัวแบบแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่า นอกจากจะมายึดช่องเขาแล้วเนี่ย ก็ยังให้เขาเป็นแขกรับเชิญอีก
สวัสดีครับ
อย่าพึ่งสิ โอ้ยผิดคิวตลอดเนี่ยใครยังไม่รู้ใจเลย ขอเชิญแขกรับเชิญของเราวันนี้คือพี่เจแปนแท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 น
One two three let's go ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมก้อย นัตตี้ ดรีมครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ โอ้ย
ฉันบอกแล้วไม่ต้องทำเยอะยื้อเฉยเขาทำเอง
อันนี้คือเป็นรายการของพวกคุณนะฮะเนี่ย
เป็นรายการใหม่นี่ เดี๋ยวเราจะเห็นหน้าตากันได้บ่อยๆเลย
รายการใหม่
เหรอ
แต่ว่ายังไม่ได้คิดชื่อรายการสำหรับใครที่แบบมีชื่อรายการที่เห็นหน้าเราเรานึกขึ้นออกอะเคียบคอมเมนต์เลยเพราะก็คิดไม่ออกงง
อันนี้คือรายการเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
เป็นรายการเกี่ยวกับว่าเราจะมีแขกรับเชิญเป็นผู้ชายมาแล้วว่ากันว่าจะทำอะไรเดี๋ยวดูอีกทีอาจจะหายขึ้นไปห้องสัก2-3
เหรอ เออ
นาทีไม่รู้ไปทำอะไรกัน
ไปจัดห้อง
ไปเก็บห้องเลย
อ๋อไปเก็บตรงไหนมั่ง
เก็บห้องน้ำก็ได้
เอ้ย
เก็บตรงระเบียงก็ได้เก็บใต้เตียงก็ได้
แน่
เก็บบนโต๊ะก็ได้
ห้า ห
แรงแรงแรงไม่หยุด
วันนี้ผมเป็นแขกรับเชิญคนแรกเลยเหรอเนี่ย
แล้วช่องของคุณด้วยโอ้
แป๊บนึงนะเราขำอย่างเดียวเลยเหรอ นี่เราแบบเหมือนเราดู YouTube อยู่นะปกติคือจะชอบดูเวลาแบบผมเล่นอะไรตลกตลกเขาก็จะขำอันนี้เหมือนมาดูสดสด
ถาม
เหมือนมาดูสดเลย
มีเกมให้เธอเล่น
เหรอ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆฉันมีแฟนมาเนี่ยเพื่อนๆฉันแฟนเขาแบบรู้ใจกันมาตลอดเลย
เหมือนพี่เลยพี่ก็รู้ใจ
โน้ตว่าฉันไม่กินขิงแล้วทุกครั้งไปกินซูชิกูก็สั่งขิงดองกินขิงดองมาก
แต่ขิงสดหนูไม่กิน
ขิงผักขิงเมื่อวานฉันกินยำไข่มดแดงฉันกินขิงไหม
จริงค่ะ
กินค่ะ
แต่ว่ากินไม่เยอะ
ก็กินหมดนะกูก็ขิง
แต่คือแบบว่าอาจจะเป็นแบบขิงของต่างชาติไงถึงจะกิน
ขิงไทยขิงลาวขิงอเมริกันกินหมด
โอเคกูไม่รู้
<laughs> ก็เลยแบบอยากให้เธอแก้ตัวไงว่าวันนี้ของใช้ส่วนตัวที่อยู่บ้านเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเธอก็ต้องจำได้ใช่ไหมว่าอะไรเป็นของฉันฉันก็เลยแบบเอาของเพื่อนๆแล้วก็ของฉันมาแล้วเดี๋ยวจะให้เธอทายว่าอันไหนเป็นของฉัน
เหรอ จ้าจ้า พี่จะไม่ทำให้หนูผิดหวัง
ผิดหวังแต่ตอนนี้ไม่คาดหวังแล้ว
พร้อมนะครับ
อ่ะ พร้อมเลยไปชิ้นแรกเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นอะไรค่ะ เอาละค่ะเราก็เอาชุดว่ายน้ำของน็อตแล้วก็ของเพื่อนๆเนี่ยจัดวางเรียงเรียบร้อยแล้วพร้อมให้พี่แปนเนี่ยทายแล้วก็คือเป็น mission แรกพร้อมแล้วให้พี่แปนมาทายบอกเลยว่าเนี้ยไม่ถูกหรอกมาค่ะมาอ่ะให้คลำก่อน มัน on ไม่ได้เด้อ
อะไรผมแบบอ่อยให้คุณนะว่าผมปิดตาเลยแล้วผมแบบผมสามารถคำก่อนถ้าสมมติผมทายไม่ถูกจริงผมจะขอเปิดตา
มา
พี่แฟนเคยถ่ายรูปต้องรู้
เคยไปเที่ยวด้วยกันกับโย
โอ้โห
แล้วพี่แปนอ่ะโอ้โหแหมแล้วเลือกคำถูกจุดซะด้วย
อันนี้เท่าที่ผมสัมผัสนะมันเป็นแบบวันพีซ
อ่า
มันเป็นวันพีซเพราะว่าใส่หมวกฟางแล้วก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีแดง งงผมเล่นมุกนะครับเนี่ยการ์ตูนวันพีซนะครับเนี่ย
อะไร
Hello, darkness, my old friend.
คือตรงนี้บาร์เนี่ยน้อยอันนี้ผมยังรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่น่าใช่
เฮ้ย
คือเขาเป็นคนที่เขาอะมีนมมีต้ม มีนมมีต้มเนี่ยมันต้องมีแบบว่าใส่แบบกันให้อย่าให้มันไหลอะไรเงี้ย
ขายของ อุ้ยแล้วถ้าไม่ใช่ดมไปแล้วอะโรคจิตแล้วนะ
เฮ้ย
เธอไม่ได้ตรงนั้นอย่าไปดมอีกหรอก
ผมว่านี่นะน่าจะเป็นผ้าคีริ้วร้านปลาเค็ม นะผมว่าไม่ใช่บิกินี่แหละน่าจะเป็นผ้าคีริ้วร้านปลาเค็มส่วนอันที่สองนี่น่าจะเป็นแบบเป็นทูพีซบาร์มันมีความแบบว่ามันมีความเล็กอยู่เหมือนกันนะ
เขาดูรู้เยอะ
คือแสดงว่าคนคนนี้จะต้องแบบว่าอกจะต้องแบบไม่ได้ใหญ่มากพอดีพอดีอ่ะผมว่านะผมว่ายังไม่ใช่ถ้าสมมติน็อตเป็นคนใส่นี่คือน่าจะทะลักออกมาแน่ๆ
อ่า
อีกส่วนหนึ่ง
เธอขายของฉันมากเลยนะเหมือนกันนะ
นี่ต้องแหวกข้างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่อันนี้คือข้างหน้านะ
ฮ่า ไอ้ข้างหน้างี้เท่าไหร่วะก็ไม่แพรมเลยถ้าสมมติเป็นตรงเอวเนี่ยคือน็อตไม่ค่อยได้ใส่อะไรที่มันเป็นเว้าๆตรงเอวเท่าไหร่ผมว่าอันนี้ยังไม่ใช่อันนี้คุ้นมาก
เธอ เฮ้ย
คุณเฮ้ย
ไม่ค่อยมีดันทรงไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าคือเขาอะจะเป็นคนที่ชอบแบบว่าใส่เป็นแบบเป็นขอบข้างบน
เกาะอกเงี้ย
แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นรูดๆอะไรเงี้ยเหมือนผมเคยรูดให้อยู่
เออ เคยรูดให้นะ
และจับ
เออ เออโอเคโอเค
น่าจะอยู่ในตู้ที่อับ นะผมยังไม่แน่ใจผมขอเปิดตาหน่อยได้ไหม
เปิดตาได้
คือ
ลืมตาสิ
อ๋อ ผมตอบเลย
มาก ตอบมาเลย
ชุดนี้
มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจมากเพราะผมเป็นคนลั่นกล้องฟิล์มถ่ายชุดนี้ที่พัทยา
เยี่ยวไหม
เยี่ยวราดไปเลย
ไปเยี่ยวในห้องน้ำไป
โอเค
ของฉันชุดนี้นี่ ฉันขายต่อโยไปแล้วชุดนี้ไม่ของโยของฉันชุดนี้
โยซักยัง
ไม่ยังไม่ได้ใส่
อ๋อแต่ก็ยังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว ยังไม่ได้ใส่เลยยังไม่ได้ซัก
โอเคอันแรกก็คือผิดนะคะจะเจอ
เป็นไงครับ
ผิดไปจ้า
นี่ผมแค่อ่อยไปก่อนเกมแรกๆผมจะให้พวกเขาตายใจต่อไปเกมที่2เลย
อ่า
Mission ที่สอง
นี่
ยากมากพี่แปนเพราะว่ามันคือรวกหมู
อะไรอ่ะ รวกหมูคืออะไรอ่ะภาษาลูเหรอ
มันคือหมวก
ถูกถูก
เออ
ที่เป็นหมวกแบบไปทะเลปะ
อ่า ใช
ใช่
แล้วมันเหมือนกันมากถ้าใครดู IG พวกเราจะชอบไปทะเลหมดเลยเราก็จะมีหมวกแบบเนี้ยแล้วก็จะมีอันนึงที่น้องใส่ตลอดเธอไปกับฉันเกิดทุกทริป
อ่าใช่ ใส่ตลอด
พี่แปนถือเหน็บจักรแร้ตลอดเลย
ใช่เพราะฉันมีอะไรฉันก็ฝากเธอ
บางอันพี่แปนก็คาดผม
เธอเคยคาดด้วยจำได้ไหม
คืออันเนี้ย มันยากนิดนึงเพราะว่ามันมีอยู่2อันที่มันคุ้นตาผมมันมี2อันนี้ที่คุ้นตาและเขาก็เคยซื้อแบบนี้มาด้วยแต่ว่าเหมือนเขาอะซื้อมาปุ๊บแล้วเขาอะให้คนอื่นเอาไปใช้แต่อันเนี้ยมันสภาพแบบนี้แหละสภาพมันจะยุ่ยๆมันจะอย่างนี้แหละเดี๋ยวเหน็บมั่งใส่ถุงยัดนู่นเนี่ยแต่เขาก็มียี่ห้อนี้เหมือนกันนะสีดำอะอันนี้มันใหม่ไปผมว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ตัดก่อนเลย
ตัดก่อน
อันเนี้ยสภาพมันใช่เลยอะ
ขอเจสสิก้าได้ไหม
ทำไมคะลูกสาว
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วว่าอันไหน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเบื่ออยากคุยกับแม่สิตาง
นี่ฉันรู้เลย
เฮ้ย
หนูอยาก
จริง
ว่า
ได้อ่างอ่าง
เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงมึงพูดให้ชัดก่อนมึงพูดว่าอะไร
อ่าง
นี่ ผมรู้แล้วว่า
มายืนขำ
เออ
อันนี้คือของใคร
พระพยอมสวัสดีค่ะ
ใจเย็นพอยัดอยู่ คือจะมาพับว่า
จานยอดอ่ะ
คือว่ามันเป็นแบบเนี้ย
เจสสิก้ามาเลยเจสสิก้า
คือมันเป็นใครไปไม่ได้เลยคุณแม
ยัง่ไงคะลูกสาว
เพราะมันจะต้องเป็นของคุณแม่น็อตเพราะว่ามันพังและมันสกปรกด้วยของคุณแม่ที่หนูแบบว่าเลงแบบนี้คือหนูดูขนแมว และมันมีขนแมว
อุ๊ย
ว้ายตายแล้ว
ซึ่งมันเป็นขนแมวของใครไปไม่ได้นอกจากขนแมวของน้องลอยน้องลอยปวดหัวแล้วน้องลอยบอกว่าคุณแม่ใช่
น้องว่าทำงานก่อนลูก
โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ปวดหัว
เขาปวดหัวเขาปวดหัวหนูตอบเลยอันนี้คือของคุณแม่น็อต
mission complete เก่งมากอันนี้ถูกต้
ถูกจ้
ถูกเห
อง
าใช
รอ
ถูกไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอะไรนะคะ
่ อ่า Mission ที่สามนะคะเป็นผ้าพันแขน
ฮ่า
ผ้าพันขา
เฮ้ย
ผ้าพันคอ
เฮ้ยถูกแล
ถูกแล้
้
ว
วโบ๊ะบามาล่ะ
ไหนลองผ้าพันขา ผ้าพันแขน จับจังหวะเป็นไหมเราจับจังหวะเป็นไหม
ดังเท่าที่มองเนี่ยเธอคิดว่าแบบอันไหนคุ้นตาที่สุด
คุ้นตาเลยนะขอจับก่อนอันนี้ไม่คุ้นตาอันเนี้ย ถ้าจำได้เนี่ยอันนี้มีความสำคัญนะถ้าใช่นะอันนี้มันเป็นผ้าพันคอของเดี่ยว
ใช่
อืม
ไมโครโฟนครั้งที่11ซึ่งผมอะเซอร์ไพรส์เขาในการที่ผมจะไปแบบซื้อบัตรแล้วก็พาเขาไป
อืม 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 ในเมื่อเธอพูดเซอร์ไพรส์แล้วฉันมีอะไรจะสารภาพตรงนี้เธอบอกเธอเซอร์ไพรส์ฉันได้แบบวันนั้นอะฉันก็เลยมีความรักจะบอกว่าวันที่เธอเซอร์ไพรส์ว่าจะไปดูเดี่ยวอะแล้วฉันแบบ feel ร้องไห้เซอร์ไพรส์ป่ะจริงๆอะฉันรู้อยู่แล้ว ฉันรู้อยู่แล้วเพราะนางอะพูดอยู่นั่นแหละคะยั้นคะยอให้กูไปสยามให้กูไป
จำได้
อ่าอ่าอ่า
ทำไมวะกู search เลยสยามแบบมีงานอะไรช่วงเนี้ยเดี่ยวไมโครโฟนอ๋อ
เจอใครไหม
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
ไม่ได้เซอร์ไพรส์
นี่ก็หลงดีใจว่านี่เอามาเป็นสิ่งสำคัญโอ้ยทำให้เซอร์ไพรส์ได้สำเร็จ
อ่ะทายต่อ
หมดอารมณ์แล้ว หมดอารมณ์ที่จะทายแล้วผมว่าอันนี้เพราะว่าดูแล้วสกปรกหน่อยเพราะเธอจะไม่ค่อยซักผ้าผืนนี้เท่าไหร่
ทำไมอะวะกูดูตกบัว
อันนี้
ถูกต้องเฮ้ยเก่งนะเนี่ยโอ้ยกลัวว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะปล่อยให้คนนี้เขายืนงง
เฮ้ย
ค่ะมาแล้วก็คือเข้า mission ที่4 mission รองสุดท้ายเป็นรองเท้ารองเท้าคู่นี้นะคะวัดไหนที่เห็นไม่ต้องมาตามหาไม่ได้ขโมยมาจากห้องน้ำวัดแต่อย่างใดอ่ะเป็นของ1ใน3คนนี้แหละ
ผมให้ดูกันทั่วเลยเนี่ย
ยังใส่ได้อยู่หรอ
มึงไม่คิดจะซักหรือว่าอะไรของใครวะเนี่ย
อย่าซักซื้อใหม่
รู้ไหมว่าของใคร
ของใครนะ
รู้ไหมไม่รู้เหรอ
ของเจ้าของเขาไป
เหรอ
จริงๆนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณจับตาดูผมให้ดีๆ
อ่ะ อืม
ครั้งนี้เป็น mission ที่4 เกี่ยวกับการเลือกรองเท้า
อืม อืม
ผมเห็นเขาใส่อยู่เป็นประจำ
อืม
ผมจำกลิ่นเล็บขบข้างซ้ายของเขาได้
อืม
ดมเป้ากางเกงสุดด้วยนะ
อะไรนะ
คู่นี้เหรอ
อันเนี้ยดมสุดท้ายเลยเพราะว่าอันเนี้ยดมสุดท้ายเลยปุ๊บกูเอาแอลกอฮอล์ล้างจมูกด้วยเฮ้ยกลิ่นยังเหมือนแบบอยู่ในห้างอยู่เลยอะ
เฮ้ยใหม่จัด
จริงหนู
อืม
ลอง
เฮ้ยเชื่อแล้วเฮ้ยแล้วนี่กลิ่นวัดยังอยู่ไหม
เนย อันนี้กลิ่นหวานมากเหมือนเอาไว้ในรถนานแล้วมันกลิ่นในรถมันซึมเข้าไป
ดมมากเริ่มมึนมั้งไหม
คู่นี้ยังไง
โอ้โหขนาดไม่ได้ดมนะเนี่ย
เวอร์เวอร์
อ่ะผมว่านะอันนี้
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนี้
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่
อันนี้
อเล็กซานเดอร์มาควีน
ผมว่าอย่างเงี้ยมันบีบเท้าเขาเกินไปแล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่ชอบอะไรที่มันบีบเท้าเขาแบบนี้
อ่า
ไม่ใช่ผมว่าอันนี้ <laughs> คือของเขาเพราะว่าเหม็นเขาไม่ใส่ถุงเท้าเขาไม่ค่อยชอบใส่แล้วเวลาใส่ถุงเท้าใช้ถุงเท้าซ้ำผมว่าคู่นี้ถูกไม่ถูก
ไม่ ถูกต้องเย้
เย้ หมดยังหมดยังหมดยัง
อันสุดท้ายอันนี้คือบททดสอบของความแบบใกล้ชิดเลย
อันสุด ใช่
มาถึง mission ที่ 5 กันแล้วค่ะ เป็น mission สุดท้ายค่ะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ไม่มีใครดูเรา 3 คนแล้วล่ะ จะให้พี่แปนเนี่ยสัมผัสมือเนาะ
เออ เออ
ว่ามืออันเนี้ยเป็นของใครต้องว่างเหมือนเดิม
เขาจับผิวน็อตทุกวันอยู่แล้ว
เออ เราก็โดนกัน
เขาก็ต้องรู้
เริ่มได้เลย
อ่ะ
พี่ต้นอันนี้เขาเปลี่ยนคนยัง
ปิดแล้วปิดแล้ว
โอเค โอ้ยอะไรวะ ไหนอะ ไหน ยากวะ ยากอะมันมีหลายคนหนึ่งอะ โอ้โห พี่น้องเฮ้ยน้องส่งซิกอะไรให้พี่เนี่ยโอ้โหผมว่ามือเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว ต้องแกล้งผมแน่ๆเลยไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว
อ่ะพอแล้วทายเลย เธอคิดว่า 1 2 3ในคนไหนคือใช่ที่สุด
ผมของงี้ได้ไหมพี่ขอดมได้ไหมเพราะผมจำกลิ่นกายเขาได้ว่ากลิ่นไหนคือกลิ่นของน็อต
ดม ในเมื่อสัมผัสแล้วแบบยังไม่รู้ให้ดมแต่ว่าวิธีการดมของเราก็จะแบบไม่ให้โดนดมอย่างเดียว
ได้
อ้าวไอคนมือสักๆเมื่อกี้ไม่ต้องแล้วนะ
<laughs> ไปเริ่มคนแรก
ไหนอะมายัง ไหนวะอันนี้มือเหรอเนี่ย
คนต่อไปนะคะ
ขออีกที่ขออีกที่ อันนี้ใช่ผมว่าใช่กลิ่นอันเนี้ยกลิ่นของ NorthNorthChannel เพราะว่าผมจำกลิ่นเขาได้คือมันจะหอมแบบเซ็กซี่ยั่วยวน หยิวหยิวสยิวสยิวเป็นไรอ่ะ
ดนตรีต้องขึ้นแล้ว
อ้าวก็จะเซ็กซี่ไง
ตอบเลย
ก็คือ
คือหนูใช่ไหม
ก็หนูยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหนูแล้วค่ะ เก่งมากเพราะอะไรถึงจำได้
เพราะว่าเป็นกลิ่นเดียวที่ไม่เหมือนกับอีกสองคน
ไหนของเธอกลิ่นอะไร
เพราะอีกสองคนจะเป็นแบบกลิ่นแบบกลิ่นตัวปกติอะแต่อันนี้คือจะเป็นกลิ่นที่แบบว่ากลิ่นที่แบบหอมหอมแล้วรู้สึกว่าน่าค้นหา
อืม หรอ
ไหนขอดมอีกทีขอดม
น่าค้นหา
คือออก
หนูและที่หนูทาเนี่ยมันคืออะไรอะทำไมมันหอมขนาดเนี้ย
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
อยากรู้ไหมคะสาวนี่จับนุ่มมาก
อยากรู้
ถ้าอยากรู้นะคะ ไปดูเลยว่ามันคืออะไร
หอม น้ำหอมสไตล์ฝรั่งเศส หรู ดูแพง กลิ่นติดทนสุดๆ บำรุงผิวไปในตัว มี glitter ช่วยให้ผิวดูดีมีออร่า ครบจบในซองเดียว
นี่เลยสาวๆ ที่ตัวหอมขนาดนี้เพราะว่าฉันใช้นี่เลย BK All Day Glow Perfume Body Lotion ตัวนี้เลย เขาเป็น Body Lotion ที่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะนอกจากจะแบบเป็นน้ำหอมทาแล้วกลิ่นตัวหอมแล้ว
อ่า
ยังไม่พอจากเขาเนี่ยมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้แล้วก็แบบไฮยาที่แบบทำให้ผิวอะนุ่มชุ่มชื้นนี่หอมแล้วไม่พอบำรุงอีกไม่พอ
อืม
นุ่มไม่พอขาวกระจ่างใส เพราะมีส่วนผสมของวิตามินซีคอลลาเจนแล้วก็กลูตานั่นเอง ยังไม่หมด UV Protect จ้ะกันแดดอีก
ส่วนผสมจุก
อุ้ย
โอ้ยจะ
กันแดด
กันแดด
ทากล
ด้วย
ด้วย
างวันกลางคืนก็คือรอด แล้วนี่เห็นวิงวิงไหมเห็นวิงวิงไหมมี
อ่า
shimmer ผสมด้วยจ้ะยังไม่หมดจ้ะเขาหอมติดทนนาน
เออ อืม
12 ชั่วโมง เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีแบบ encapsulation ที่เป็นแบบเทคโนโลยีที่ทำให้มันหอมติดทนนาน ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำหอมแพงๆเลย
อืม
หอมนานกว่าน้ำหอมแพงบางตัวอีก
มึงอยากทาอยาก
อยากลองใช้ไหมอ่ะแบ่ง
ใช่
อ่ะ
กันทาลองดูแล้วบอกเลยว่าแค่ 19 บาทอ่ะอุ้ยดูดิเขามีความ
อุ้ยมึงมันเป็น
เออมันมีความ
glow shimmer นี่ค่ะสำหรับใครที่อยากตัวหอมเหมือนพวกเรานะคะ
shimmer นะ
ก็อย่าลืมไปตามกันนะ
อืม
ซื้อได้ที่ไหนคะโย
เซเว่นอีเลเว่นค่ะทุกสาขา
แล้วที่ไหนคะบอยไซ
ค่ะ ถ้าช็อปออนไลน์นะคะต้องเป็น Shopee แล้วก็ Lazada
ราคาเพียงแค่
59
59 บาท
59 บาท
บาทคนเออ
โอ้โหจึ้งมากราคานี้
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าขา
ติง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  CF CF เลย
ใช่แค่ราคานี้ตัวหอมทั้งวันแล้วอะ
เออ
ที่สุดอย่าลืมค่ะ
ใช่
ต้องไปตาม BK All Day Glow Perfume Body Lotion
อืม
เสร็จยังอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่กลับบ้านกันเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไปกลับบ้านกันได้แล้วสองคนอ่ะไป
ทำไมอ่ะ
เออไปไปไป
กลับเลยกลับเลย
จะทำอะไรหรอ
ไปเลยไปเลย
บ้าจะทำอะไรหรอ
กลิ่นตัวหอมมากเลยหนู
เธอบอกว่ามันอ่อนไม่ได้ เธอฮะทำไมวะ
ไปเลย
เหรอ
ไปเก็บของก่อน
ได้ ฝากปิดฟงปิดไฟเก็บแมวเก็บหมาด้วยนะ
เดี๋ยวไปเก็บของก่อน โอ้ย หนูพี่ไม่ไหวแล้ว
ออกแรงหน่อยสิอย่าเพิ่งออกแรงมากกว่านี้อีกเอาอีก เอาอีก
หนู
ยังไม่ขยับไปไหนเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
ทำไม
พี่อุตส่าห์พยักหน้าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่าพยักหน้าคืออะไร
ยกของไง
จะบ้าเหรอไม่ได้ยกของ
แล้วให้ไปทำอะไรอ๋อเอาแมวไปอาบน้ำก็บอกสินี่
พี่ไม่มีแรงยกของพี่ต้องมันต้องมีอะไรทำให้แบบพี่มีแรงยกของหน่อย
อ๋อ
โอ้ยกินตัวหอมจังเลย เดี๋ยวพี่ยกของเสร็จเดี๋ยวพี่จะยกหนูนะฮะ
เขาเป็นอะไรวะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้